สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มาพบกับช่องยายวันพาส่องเลขอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปัน ตัวเลขแบ่งปันแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน สิบสอง ปี หกสาม เด้อจีพี่น้องเด้อ ฉบับแรกอันแรกเอามาให้ ชมคือไทยรัฐค่ะพี่น้องค่ะเลขไทยรัฐ เลขไทยรัฐนี่เพิ่นก็สิให้มา เจ็ดห้าหกแล้วก็สี่แล้วก็สอง มันสิเป็นเลขตารางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไว้พิจารณาเอาไว้จับคู่จับ เอาไว้จับคู่เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดชอบตัวใดก็ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขไทยรัฐงวดนี้ให้มาหาโตค่ะพี่น้องค่ะ อยู่กลางๆนี่ก็หา จะเป็นหาหกหาสี่หาสองหาเจ็ดก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอามาฝาก หลายแบบหลายอย่างค่ะมีไทยรัฐเดลินิวส์ มหาทักษาแล้วก็บางกอกทูเดย์ค่ะอันนี้คือเดลินิวส์ค่ะพี่น้องค่ะ เดลินิวส์นี่ก็สิให้มาสี่กับห้านี่คือสิตัวเด่นค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็หนึ่งสองแล้วก็เก้า แล้วก็สามหก สำหรับเลขเดลินิวส์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นตัวเลขนำมาแบ่งปันเท่านั้นนะคะพี่น้องเด้อคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางนะคะ เลขไทยรัฐเลขเดลินิวส์ ผ่านไปค่ะต่อไปฮะสี ไปชมของ เลขมหาทักษา สำหรับคลิปนี้นำไม่เบิ่งสี่แบบสี่สไตล์ค่ะเลข ตัวเลขก็สิคล้ายๆกันแหละค่ะพี่น้อง มีหามีสี่มีเจ็ดมีสองมีเก้า อันนี้ของเป็นของมหาทักษาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขตารางเลข เด่นเลขเด็ด ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ ที่ ช่องยายวันพาส่องเลขขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะค่ะ สำหรับ ฉบับสุดท้ายก็สิเป็นของบางกอกทูเดย์ บางกอกทูเดย์ อันนี้เป็นของบางกอกทูเดย์ค่ะงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคม บางกอกทูเดย์มีใช้มาเบิร์นซีซีห้าห้าแล้วก็มีแปดมีเจ็ดแล้วก็มีศูนย์มีหนึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเบิ่งตัวเลขแล้วชมตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเลยนะคะขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ